สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นั่นเอง แล้ววันนี้ทองคำเนี่ยเราสามารถที่จะพิจารณาเทรดตรงไหนได้บ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูกันค่ะ พาทุกคนมาเริ่มต้นกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่ Time Frame Day เนาะ เมื่อวานมีการปิดแท่งเทียนแท่งนี้ค่ะทุกคน มีการปิดแท่งเทียนเป็นแท่งเทียนลักษณะของการเป็น doji doji ก็คือลักษณะของแท่งเทียนนะคะ ที่บ่งบอกถึงความลังเล ว่าจะมีแรงซื้อหรือว่าแรงขายกันแน่นะคะ คือเอาใช้คำว่าไม่ชัวร์ละกันว่าอยากจะลงต่อหรือว่าอยากจะขึ้นต่อนั่นเอง มีความลังเลว่ายังไงดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะดู pattern อื่นนะคะ เรื่องของเทรนด์เรื่องของโซนเนี่ยเข้ามานะคะ เป็นอีกหนึ่งส่วนเลยสำคัญที่มาดูได้ว่าหน้าเทรดไหนได้เปรียบนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าหน้าเทรดไหนได้เปรียบเนี่ย เราพูดกันตลอดอยู่แล้วใช่ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยทองคำเนี่ยเป็นขาขึ้นแบบมากๆนะคะ ตรงเนี้ยเป็นการลงมามาหาอะไรเอ่ย demand ของ Time Frame Day นะคะ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เนาะ ตรงนี้เลยนะคะ demand แถวๆนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะจำได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเป็น demand ใหญ่ด้วยนะคะ ของ Time Frame ใหญ่ด้วย ที่สำคัญคือมีราคา สองพันสามร้อย ใช่ไหม ที่เขามารับราคาอยู่ด้วยนะคะ ถามว่ามีโอกาสจะลงมาหา demand โซนนี้อีกไหมเนี่ย บอกได้เลยค่ะว่าก็มีโอกาสเหมือนกันค่ะทุกคน เห็นไหม โซนนี้ใช้ไปแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ ก็ ก็ยังคงมีความแข็งแรงอยู่นะ ถ้าเกิดว่าปรับตัวลงมาแค่ว่าอาจจะแข็งแรงน้อยกว่าครั้งแรกที่ลงมาสัมผัสก็ได้นะคะ แต่ถามว่าเนี่ยอาจจะลงมาได้ไหมเนี่ย อ่ะ มีโอกาสจะลงแบบนี้ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อแบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทรด buy นะคะ บอกว่า buy ได้เปรียบเนี่ย เราจะต้องมีการลด time frame ลงไปเพื่อที่จะไปหา demand ที่แข็งแรงต่อนะคะ พาไปดู time frame สี่ ชั่วโมงกันบ้าง time frame สี่ ชั่วโมงปัจจุบันเลยนะ เอาปัจจุบันเลยนะคะ มีการยก low ยก high แบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้มีการย่อลงเล็กน้อยนะคะ แต่อาจจะย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะลงมาแบบเนี้ยแล้วค่อยขึ้นต่อแบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถามว่าตรงเนี้ยสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ยังคงมีความได้เปรียบในเรื่องของการเป็นเทรนขาขึ้น ยังคงได้เปรียบของการเป็นเทรนขาขึ้น อย่างที่บอกทุกคนแหละ อาจจะแค่ลงมาตรงนี้ แล้วปรับตัวขึ้นต่อแบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ให้ทุกคนลองสังเกตดูนะคะ ทีนี้ลองดูซิมี demand ตรงไหนอีกบ้าง ถ้าลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จุดที่น่าสนใจเนี่ยคือมี demand ตรงนี้ ก็จะอยู่ใน demand ใหญ่นี่แหละเนาะ แล้วก็มี demand ก้อนนี้ด้วยนะคะ อ่ะ demand ใหญ่เนี่ยคุมหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าลงมาอีกรอบเนี่ยยังไงก็สามารถที่จะพิจารณาในการเทรด buy ได้นะคะ โดยเฉพาะกล่องล่างตรงนี้เนาะ กล่องเล็กๆตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยยังไม่เคยถูกสัมผัสเลย อาจจะลงมาก็ได้ ถูกไหมทุกคน อาจจะลงมาก็ได้นะคะ อันเนี้ยจะต้องลองให้กราฟเฉลยเนาะว่าอยากจะลงต่อยังไง ถ้าลงต่อแล้วมี pattern เนี่ย เราก็สามารถที่จะพิจารณาหาในการเทรด buy ได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็จะมีแนวต้านนะคะ แนวต้าน สองสามหกศูนย์ ทุกคนลองดู ตรงเนี้ยอดีตของเขาเนี่ยเคยติดใช่ไหมคะ ขึ้นมาเป็นรับได้ แล้วมาติดอีก แล้วรับได้อีก แล้วตรงเนี้ยรับไม่ได้แหละ ก็มีโอกาสนะที่ราคาขึ้นมาสัมผัสแถวๆสองสามหกศูนย์ แล้วจะย่อตัวนะคะ ได้ อาจจะย่อสั้นๆก็ได้ เพื่อที่จะขึ้นต่อนั่นเองนะคะ ถ้าใครจะเทรด sell ก็ sell สั้นได้ เออ ใช้คำนี้นะคะ sell สั้นได้ตรงนี้ ถ้ามี confirm นะ ย้ำนะคะ ถ้ามี confirm ทีนี้ปัจจุบันในก้อนนี้เนี่ยยังไงดีนะ จะเข้าเทรดจุดไหนดีนะนะคะ ลองดูซิว่ามี demand ตรงไหนบ้างนะคะ demand ที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเป็น demand ตรงนี้นะคะ พ่วงด้วยราคา สองพันสามร้อยยี่สิบ เมื่อวานใช่ไหม เมื่อวานเนี่ยลงมาสัมผัสแล้วหนึ่งรอบนะคะ แถวๆสองสามสองศูนย์เนี่ยลงมาสัมผัสแล้วหนึ่งรอบแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็เปิดแดงมาเหมือนกันนะคะ วันนี้เนาะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาหาแถวๆสองสามสองศูนย์อีกหนึ่งรอบเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากสองสามสองศูนย์แล้วเนี่ย พาทุกคนไปดูที่ตรงนี้หน่อย จำได้ไหม เพื่อนรักนะคะสองสามสามศูนย์ แถวๆตรงนี้นะคะ สองสามสามศูนย์ จะเห็นว่าอดีตของเขาเนี่ยตรงเนี้ยรับไว้ได้หมดเลยเนี่ยต้านอยู่ แล้วก็รับไว้ได้หมดเลย แต่ต้องมาลองดูค่ะ ว่าแท่งเทียนสี่ชั่วโมงเนาะ ในอีกเวลา หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาทีตรงนี้นะคะ เขาจะสามารถที่จะปิดไส้เนี่ยไปยืนข้างบนได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสจะลงมาหาตัวเลขข้างล่างตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ ดูท่าทางจะมีแรงขายลงมา อาจจะมาหาโซนข้างล่างตรงนี้แล้วก็ สองสามสองศูนย์ ก็เป็นได้ ไปดูต่อกันที่ time frame หนึ่งชั่วโมงบ้าง ว้าว หนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงเป็นเทรนด์อะไร เอาจริงๆนะ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยคือวิ่งออกข้างอยู่นะ หนึ่งชั่วโมงคือ คือมันเป็นขาขึ้นนะคะทุกคน ให้ทุกคนดู มันเป็นขาขึ้นแบบนี้ก็จริง แต่จะเห็นว่าเขาเนี่ยก็ วิ่งแบบ ถ้าเกิดปัจจุบันนี้เนี่ย ปัจจุบันตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะวิ่งออกทางขวานะคะทุกคน ค่อนข้างที่จะวิ่งออกทางขวานะคะ แต่ก็หน้าเทรดหลักๆ time frame ใหญ่เนี่ย buy ได้เปรียบมากกว่า แต่ก็เดี๋ยวเรามาพิจารณาหา buy กันใน time frame นี้นั่นเองเนาะ โอเค ดู demand เพิ่มเติมค่ะ demand ที่เจอนะคะ คือ demand ก้อนนี้ นี่ ไม่เคยใช้ด้วยนะคะ แล้วก็ก้อนล่างด้วย ก้อนล่างด้วย อ่ะ จริงๆก้อนล่างก็จะ cover ข้างบนไปเลย ขออนุญาตรวบไปเลยนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ก็มี สองพันสามร้อย ที่รออยู่ ตรงนี้มี สองพันสอง สองพันสามร้อยยี่สิบ ขอดู สองพันสามร้อยสิบ หน่อยสิ อยู่ตรงไหน โอเคนะคะ เราจะเห็นได้ว่า ตรงเนี้ยบริเวณที่เราจะเข้าเทรดหรือหาจุดเทรดในวันนี้นะคะ ในทุกๆพันจุดเนี่ยจะมีหมดเลย สองพันส สองพันสามร้อยสิบ สองพันสามร้อยยี่สิบ สองพันสามร้อยสามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเข้ามาเป็นองค์ประกอบนะคะ ในการเทรดทองคำได้เนาะ ส่วนปัจจุบันนี้นะคะ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้จักพฤติกรรมทองนะคะ ตรงเนี้ยมีความน่าสนใจในการที่จะพิจารณาเทรดภาพนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูหน่อยสิว่าตรงเนี้ยเราจะรอราคาไหนได้บ้าง จุดที่ควรรอนะคะ ก็ สองพันสามร้อยยี่สิบ แหละ สองพันสามร้อยยี่สิบ เลย มี สอง ราคานะคะ ที่อยากจะให้ทุกคนไว้ สองพันสามร้อยยี่สิบ หนึ่ง อันนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าตั้งแต่ สองพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ย อาจจะวาง เอส แอล ไกลนิดนึง เอส แอล อาจจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย หรือ หนึ่งพัน จุดนะคะทุกคน เก้าร้อย หรือ หนึ่งพัน จุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาเข้าที่ประมาณ สองสามหนึ่งสาม สองสามหนึ่งสอง เนี่ย เอส แอล อยู่ใต้ swing low นี้ก็จะประมาณ แปดร้อย จุดเหมือนกัน คือกรอบเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ กรอบค่อนข้างที่จะกว้าง เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการ เอ็ม เอ็ม ที่ดีด้วยนะ แต่ถ้าเกิดมาเข้าที่ สองสามหนึ่งสาม เนี่ย เอส แอล เนี่ยมองว่าวางไว้ใต้ swing low ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย จุดนะคะ ก็ เอ็ม เอ็ม กันดีๆด้วย เพราะว่าจุดนี้มีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะคะทุกคน ถ้าเราหาจุดที่การ เอ็ม เอ็ม ที่ดีได้ แล้วก็สามารถแบบถือไว้ได้ต่างๆเนี่ยก็สวยเลยเนาะสำหรับภาพนี้นะคะ อ่ะ เชียร์อยู่ เชียร์อยู่นะคะ เชียร์อยู่ โอเค อ่ะ ดูกันต่อว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยลงมาแล้วใช่ไหม ลงมาแล้วนะคะ ลงมาตรงนี้ อ่ะ สมมติลงมาหาข้างล่าง แล้วดีดตัวขึ้นไปนะคะ อันเนี้ยอาจจะต้องรอหา pattern ในการ follow trade ในการ buy นะคะ อาจจะต้องรอให้ time frame ที่เล็กลงเนี่ย มีการทำโครงสร้างเป็นเทรนขาขึ้น แล้วรอภาพนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราถึงจะเทรด buy ด้วยกันได้ โอเคไหม แต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาทะลุทุกอย่างมาหมดเลย แบบโซนนี้ไม่เอาละ โซนนี้ไม่เอาละ ทะลุทุกอย่างมาหมดเลยนะคะ จุดที่น่าสนใจที่เราจะเทรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มารอกรอบล่างกรอบนี้นะคะ ที่สำคัญคือมีราคา สองพันสามร้อย ด้วยเนาะ เป็นจุดเดิมที่เป็นขอบของ demand ของ time frame day นะคะ แต่ว่าจะ buy ในกรอบนี้ได้เนี่ย ควรที่จะรอ confirm เหมือนกัน อาจจะเป็น คิว เอ็ม buy นะคะ พฤติกรรมแท่งเทียนหรือว่าย้ำ high อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ มารอในกรอบล่าง เพราะฉะนั้นวันนี้ให้สองกรอบ ให้ราคา สองสามสองศูนย์ กรอบตรงนี้นะคะ สองสามหนึ่งสาม แถวนี้แหละ แล้ว แล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยที่ สองพันสามร้อย นะคะ ประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอมโนเป็นเส้นสีไว้หน่อย จะลงมาตรงนี้ ชึบ ตรงนี้นะคะ หรืออาจจะอยากลงมาข้างล่าง เพื่อปรับตัวขึ้นต่อแบบนี้ก็ได้ ทุกคนอย่าลืมตั้ง alert กันนะคะ แล้วก็ขอบล่างตรงนี้เลยที่ สองพันสามร้อย อืม ประมาณนี้นะคะ การตั้ง alert ของ Xstation ไฟว์ นะคะ เพียงแค่คลิกขวาหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดที่ price alert แล้วเดี๋ยวเขาจะดีดแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหม เราก็กดว่า set นะคะ price alert แล้วมันจะมีเส้นประอยู่นะคะ ทุกคนไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เนี่ยสามารถที่จะเลื่อนไปนะคะ วางไว้ได้ แล้วทุกครั้งที่เขาเนี่ยปรับตัวลงมาถึงเส้นประเนี่ย ก็จะมี alert ขึ้นมาดังนะคะ ในมือถือของเรา ถ้าเรามีแอปพลิเคชันไว้ด้วยเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ง่าย สะดวกมากๆ ไม่ต้องเฝ้ากราฟด้วยนะคะ แค่วางแผนเอาไว้ แล้วก็ค่อยมากดดูตอนที่ alert ดังนะคะ โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ